กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเนาะ กราบสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ สบายดีตอนเช้าของวัน ลอย วันหยังลอย วันเสาร์บ่ กราบสบายดีตอนเช้าของวันเสาร์เนาะพี่น้อง นี่ก็กัปตันตื่นมากะแต่เดิกพู้นแหละเนาะ มาบิน เอาไก่บินหลุมเนาะ ออกกำลังกาย ฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังตกอยู่นี่ กัปตันว่าสิย่าง กัปตันว่าสิขี่รถลงไปเบิ่งหลี่นำพ่อใหญ่เนาะ นำพ่อเฒ่าหม่องกัปตันเคยไปยามพู้นแหละพี่น้อง จักสิได้หรือบ่ จักว่าเพิ่นยามแล้วก็บ่จัก นี่ก็สวยเติบละ นี่ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ย กัปตันก็สิลงไปเบิ่งหลี่นำพ่อเฒ่า จักสิได้หรือบ่ ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ หาอยู่หากินหยังก็ไปหาบ่ได้เนาะ ฝนตกทางก็เปื้อนแฮง ไอ้กล้วยไม้ก็งามเนาะพี่น้อง กล้วยไม้ก็เป็นดอก เดี๋ยวใส่เบิ่งกล้วยไม้ก่อน บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำงามหลายพี่น้องเอ้ย ต้นไม้เขียวชอุ่ม เขียวงามๆ นี่ อันนี้ต้นส้มของกัปตันปลูกเนาะ นี่กำลังขึ้นต้นส้ม อันนั้นก็แม่น กระถางนั้นก็แม่น แม่นเบิด กัปตันเป็นคนมักปลูกต้นไม้ อันนี้เป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ป่าเนาะ กล้วยไม้ชนิดพันธุ์ป่านี่ พันธุ์ป่า กัปตันเห็นไว้อยู่ประมาณบักหลายต้น ว่าสิไปขึ้นเอาอยู่ต้น มันอยู่ต้นกุงเนาะพี่น้อง เป็นกล้วยไม้พันธุ์ป่า อันนี้ก็สิเป็นอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นชนิดหนึ่งอีกต้น อันนี้ก็กล้วยไม้ชนิดหนึ่ง อันนี้กัปตันเอามาปลูกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็แบบชนิดต้นพญาอินทร์ อันนี้เป็นดอกก็สิงามคือกัน กล้วยไม้ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยไม้พันธุ์ผสมเนาะ พันธุ์ผสมที่เขาขายอันนี้ กล้วยไม้ซุมนี้ <coughs> นี่ ดอกหล่นเบิดแหละ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยไม้อีกชนิดหนึ่ง พันธุ์ที่เขาเพาะมาเนาะ ตัวนี้พันธุ์ที่เขาเพาะมา เป็นดอกสีเหลืองงามพี่น้องเอ้ย ดอกสีเหลืองงาม ดอกสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลือง เป็นพันธุ์สีแหล่เนาะ อันนี้เป็นสีขาว เป็นสีขาวเนาะ แต่ดอกเพิ่นหล่นเบิดละ อากาศดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อากาศดีซุมื้อแหละ ตาสงสารคนในน้ำท่วมข้าว ทางพู้น ทางเซบั้งไฟละหาน้ำ ทางเมืองสองคอนเนาะพี่น้อง น้ำท่วมหลายหลายทางนั้น อันนี้ก็ไปไสก็บ่ได้ ทางเปื้อนเปื้อน ทางเปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ซุ้มไก่ของข้อยเอง นี่ก็อีก 2 อาทิตย์มีไก่ออกชน รอลุ้นนำกันว่าสิชนะหรือบ่เนาะ พหัสหว่างใดนี่ชนะไปอันกับหน่อยๆ เป็นซุ้มไก่ของกัปตันเอง โอ้ ทาง ตกคู่มื้อคู่เว็นพี่น้องเอ้ย บ่เปิดบ่เบื่อว่าตก <laughs> ตกแฮงแท้ๆ ทางเข้าวัดบ้านกัปตัน วัดบ้านกัปตันก็ยังบ่ทันละมีประตูโขงเนาะพี่น้อง ประตูโขงยังบ่มี เดี๋ยวกัปตันสิพู้นละ ขี่รถลงไปเบิ่งหลี่พ่อเฒ่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาบ่ทันละไปยามหลี่เนาะพี่น้อง ก็ได้กินปลาทะเลละ นี่เราสาวแพงย่างปลาสี่โตเนาะ คนในครอบครัวเฮาจักคน ห้าคนเนาะพี่น้อง ห้าคนย่างปลาสี่โตแล้วก็แจ่วหมากเล่น เฮ้ย บ่แม่นห้าพี่น้อง บ่แม่นสี่พี่น้องเอ้ย หกเจ็ดโตพี่น้อง มันเหลือเต่าเนาะ นี่แจ่วเฮา แจ่วเฮา แจ่วเฮา แจ่วหมากเล่นพี่น้อง นี่แจ่วหมากเล่น แจ่วหมากเล่น โอ้ย สวนครัว บรรยากาศดีๆ พี่น้อง อากาศแจ่มใส โอ้ พุ้นน่ะต้นหมาก สายคาฝนรินอยู่เบิดคืนเนาะ นอนฟังเสียงฝนตกใส่สังกะสีปกเปกปกเปก โอเคพี่น้อง สิขี่รถลงไปหลี่พู้นแหละบาดนี้ บ่ไหวพี่น้อง บ่ขี่รถไปกะซ่าง ย่างเอา กั้งล้มไปพี่น้องเอ้ย กั้งจ้องไป ฮะ หยัง เออ แม่เฒ่าเจ้สายแดกเฮ็ดหยังวะ โอ้ย ตกได้ตกดีเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ยะ
เฮ็ดหยังหั้นน่
เฮ็ดกินให้ลูกสาว ดาดซี้น
ดาดซี้นเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันกะสิย่างลงไปพู้นแหละ เบิ่งหลี่คือเก่า เออ เออ มื่นๆ เบิ่งหลี่ เบิ่งหลี่ ไปเบิ่งหลี่ก่อน
จั
ก <laughs> บูกล้วยไม้ <laughs> กล้วยไม้แม่เฒ่า โอ้ย ไคตี้วาน 4-5 มื้อเลียนแล้ว <laughs> โอ้ย สงสารคนในน้ำท่วมข้าวเขา เบิ่งในเฟซ โอเคเนาะพี่น้อง กัปตันกะสิได้จึ้งคลิปไว้ อันนี้กะสิเป็นฮ่อมเฮือนเนาะ ฮ่อมซอยเข้าบ้าน ห้องการปกครองบ้านโตนี้ เป็นฮ่อมห้องการปกครองบ้าน เพิ่นกะสิเฮ็ดไว้สองหน้า แต่ละฮ่อมแต่ละซอยเนาะ เฮ็ดป้ายติดไว้ ติดไว้แต่ละฮ่อม แต่ละซอย แต่ละซอย เฮ็ดป้ายติดไว้ ติดไว้พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นการเบิ่งง่ายๆ โอ้ ย่างมันกะโทรศัพท์มันกะสั่นยึกๆเนาะพี่น้องเนาะ เต้นเป็นหยอกๆ <laughs> ภาพ หาบอีหยังอันนั้นน่
ะ
เออ ลงไปยามเบิ่งหลี่ก่อน ลงไปเบิ่งหลี่นำพ่อเฒ่าก่อน ຝົນຕົກລິນລິນ ຫອມກິ່ນດິນຖືກອາຍຝົນ. ໄດ້ຢູ່ເຫັດນະ? ຮະ? ໃນໃສເຫັດນະ ມາເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ ພໍໄດ້ແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ແກງ ພໍໄດ້ແກງ. ຈາກບ້ານນາມາດົນ ຊິເປັນຈັ່ງໃດນໍປານນີ້ ຝົນຍ້ອຍລົງມາ ທ້ອງໄຮ່ທ້ອງນາ ຫຍ້າຂຽວພໍດີ ດອກໄມ້ໄຟ ຜັກติ้ວກຸດຈີ ຮອດມື້ນີ້ໃຜສົນໃຈ ໜໍ່ແນວອີສານ ມາຫາງານຢູ່ເມືອງຫຼວງ ສ່ຽງໂຊກເດີນຕາມດວງ ເໝືອນແມງງາມບິນຕາມແສງໄຟ ບາງກໍໂຊກດີ ມີງານທຳໄດ້ເງິນກັບໄປ ບາງຄົນສູ້ຈົນແພ້ພາຍ ເມືອບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄມ່ມີຫວັງ. ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມາກມື້ນີ້ ນ້ຳໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍຫຼາຍແໝ. ແຊບ ຍ່າງຕາມທາງແດງເນາະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເຫັນຄລິບນີ້ກໍຄືຊິຄິດຮອດອີສານເນາະ ຜູ້ທີ່ໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ເຮັດງານຢູ່ກຸງເທບເນາະ. ຄົນລາວອີສານພີ່ນ້ອງທາງເຮົາກໍຄືຊິຄິດຮອດບ້ານ. ໂອ້ ກຳລັງຊິຕຶກບໍ່ນະ? ເອີ ກຳລັງຊິຕຶກສະດຸ້ງ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສວນໜໍ່ໄມ້ຂອງກັບຕັນເອງເນາະ ສວນໜໍ່ໄມ້ ສວນໝາກຂຽບ ສວນນ້ອຍໜ່າຂອງກັບຕັນມາປູກ. ນ້ອຍໜ່າກັບກັບຕັນເປັນຄົນລົງມືປູກເອງເລີຍ. ສະພານເຮົາ ຂົວເຫຼັກເຮົາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ຳກຳລັງມາ. ປານນີ້ນ້ຳຄືຊິໂຕນທຶນໆເນາະ ຊົນລະປະທານເຮົາ. ເຂົ້າກໍເຫຼືອງເຕັມທົ່ງ ຝົນກໍຕົກຢູ່ເບີຄູ່ມື້ບາດນີ້. ຈະແມ່ນມັນຄັກນະ. ຮະ? ເອີ ເຫຼືອງເຕັມທົ່ງ.
น้ำขังหัวขัวเนาะ หัวขัวมันเจือนเนาะพี่น้อง ต้องเอากระสอบ ชาวบ้านเฮาต้องเอากระสอบมาเรียงเรียงเรียงไว้ มันเจือนพี่น้องเอ้ย ปีกขัวมันสั้น ปีกรับดินมันสั้นมันน้อย มันก็เลยหัก ได้บ่แม่เฒ่า ได้อยู่ว่าซั่น ลงมาแต่เหิงแล้วบ่ เออ โดนเติบแล้วพุ้นนะ เดี๋ยวจุดหมายเฮายังบ่แม่นหม่องนี้เนาะ จุดหมายเฮาคือไปเบิ่งหลี่เนาะพี่น้อง ปาโต อันก็สิเป็นป่ายางนาเนาะพี่น้อง ป่ายางนาสุดพุ้นละ ป่ายางนาถือว่าเป็นป่าใหญ่เลยในหมู่บ้านนี่ ป่าตัวนี้ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ ก็สิเป็นไม้ยางนาของนายบ้านของบ้านนาโมงนี่แหละ เพิ่นซื้อไว้แต่สมัยก่อน เป็นมหาเศรษฐีแหละพี่น้องเอ้ย ไม้ยางนา คันผู้ใดมีป่ายางนาก็ ไม้แพงซุมื้อนี้ อู้ เป็นตาสิพลาดแท้ โอ้ย น้ำห้องมาก อ๋อ ตัวน้ำเขาหลีหลายอีหลี ต้นทึนๆ เลย น้ำมากพี่น้องเอ้ย โอ้ เผา ยามแล้ว ก็ตัวน้ำเขาหลีเพิ่นบักหลายหนึ่ง โอ้ ข้าวเหลืองเต็มถุงเนาะพี่น้อง ข้าวเหลืองเต็มถุง เพราะว่าฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้เกี่ยว โอ้ย จะแม่นว่าฝนบาดนี้ จะแม่นว่าพายุ ຍ້ອນຄົນເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ตัดไม้ทำลายป่า เปลี่ยนสภาพแวดล้อม มันก็เลยเฮ็ดให้โลกแปรปรวนบาดนี้ ปกติประเทศลาวนี่บ่ค่อยสิมีน้ำท่วมเนาะ แต่อันนี้มาสร้างเขื่อน สร้างนั่นสร้างนี่หลาย แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าเนาะ ก็เลยเกิดให้มีพายุเข้ามา ต้นไม้มันก็พัดหมุนเวียนเข้ามาได้บาดนี้ ปกติพายุนี่สิฮอดแต่เวียดนามเนาะ สิบ่เข้ามาลาว เดี๋ยวนี้ภูผาก็เจาะก้นกันหลาย พัฒนาหลาย เว้าง่ายๆ ซะพี่น้องเอ้ย หม่องใดมีการพัฒนาก็หม่องนั้นก็บ่มีความสุขเนาะพี่น้อง ก็ย้อนคนเฮาเฮ็ดเอาเอง อีหยังก็ ป๊าดโต นาพ่อเฒ่า <laughs> เพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้อง <laughs> เพิ่นเกี่ยวได้จักไฮ่อันนี้นะ <laughs> ผู้ เพิ่นเอาข้าวมาห้อยขึ้นเถียงไว้พี่น้อง ผู้ ห้อยไว้ ฝนตกแฮง ผู้ มัดไว้เป็นจุกเป็นจุกเนาะพี่น้อง ป๊าดโต โอ้ ข้าวเพิ่นห้อยไว้เป็นชั้นเป็นชั้นตามเถียง เกี่ยวข้าว 2 ไฮ่ เพิ่นคือมาห่าวแต่หัวปีหัวที แต่ฝนบ่ทันละเซาก็เกี่ยวไว้ล่ะ โอ้ย ผู้ ห้อยไว้เป็นแผงหลับซาบอยู่บาดนี้ ข้าวอ้อมเถียงเนาะพี่น้อง ผู้ หน้าสุดสายหูสายตา ข้าวก็งามแท้ๆ พี่น้อง ผู้ข้าวนะ งามแท้ๆ ข้าวเพิ่น โอ้ย ม่วนเด้ มีความสุขพี่น้อง อยู่ประเทศลาวนะ บ่มีการบ่มีงานเฮ็ดกะยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นประเทศที่แบบว่ามีความส่วนตัวหลาย แบบว่าบ่มีคนบังคับ บ่ค่อยมีคนบังคับเนาะ อันนี้กะเฮาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ปลูกผักไปกะได้กินเนาะ เฮาบ่มีเงิน แต่เฮามีไฮ่นาตากล้าเฮ็ด พอได้อยู่ได้กิน ปลาข่อตัวเดียว โอ้ น้ำลงหลี่อยู่ โอเคเนาะพี่น้อง หม่องใดนี่พลาดพี่น้องเอ้ย ส่งเปียกเบิด พลาดลงฮ่องเนาะ <laughs> ไคแต่บ่ได้ถือโทรศัพท์มา น้ำกำลังเข้าหลี่พี่น้อง น้ำกำลังเข้าต้อนเข้าหลี่ โอ้ ปลาสองสามโตอยู่เทิงพู้น พ่อเฒ่าเพิ่นยามแล้วมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าพู้นแหละตอนเที่ยงพู้นจั่งสิยามใหม่ กัปตันลงไปส่องเบิ่ง หากะเห็นปลาข่อสามสี่โตเนาะ โอ้ ปลาขาวเด้น่ะ เด้ น้ำกำลังสิลงเนาะพี่น้อง <coughs> น้ำกำลังสิลงโหล่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดกันใบตองกันขี้เหยื่อ กันสลามไม้ลง โอ้ย ฝนกะตกเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ มีโอกาสน้ำ ถ้าตกแบบนี้นะ มีโอกาสน้ำท่วมได้ บ้านกัปตันกะท่วมข้าวนี่แหละ ท่วมนาแถวฮ่องนี่ มันสิแย่ ถ้าน้ำมากนี่ขึ้นไปท่วมข้าวนาใกล้ห้วยได้เลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดส่ำนี้กัปตันกะสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี